วันนี้ นะครับเป็นเรื่องที่ดีเราคณะทีมงาน สงกรานต์การเรียนบ้านเราที่ผมใจมาตลอดว่าคณะทำงานสงกรานต์การเรียนบ้านเรา นะครับทำไมที่ผมใช้คำว่าคณะทำงาน กับคณะจัดงานมันแตกต่างอยู่นิดนึงครับ กับคณะจัดงานคือคณะกรรมการเป็นคนจัดงานคือจัดงานคือประธานจัดงานนะครับแต่ตรงนี้นะครับผมสมยศเต็มหน้า ประเสริฐวิจิตรประสิทธิ์พลตรีเพชรแก้วน้องพานุวัฒน์บุญจริงนะครับอ่า นะประเสริฐ กงราช น้องลั่นลันมูลอ่า พอจะจริงเนาะ อ่าคุณยดิตทองตะวันนะครับตรงนี้ขอบใจทุกคนนะครับขอบใจจริงๆที่ สละเวลานะครับตัวช่วงนี้เราอยู่ใน การเตรียมอะไรกับพอร่วงอยู่นะครับแต่กิจกรรมของเราประเพณีของเราการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีตรงนี้เราต้องดำเนินการ นะครับแม้ว่าวันเวลาตรงนี้มันยังยังจะมีเวลาอีก ค่อนข้างจะ หลายเดือนแต่จำเป็นต้องมาดำเนินดำเนินการนะครับเป็นเรื่อยๆซึ่งวันนี้ที่เอาเข้าก็การประชุมของเรานะครับเดี๋ยวใช้ว่าการประชุมวาระที่สองของสงกรานต์การะเกด สองห้าหกศูนย์ วาระที่สองตรงนี้ ผมจะย้อนไปนิดหนึ่งวาระที่หนึ่ง วาระที่หนึ่งเราการ จัดสรรหา ประธานจัดงานที่ได้พลเอกเพชรแก้วเป็นประธานจัดงานปีสองห้าหกศูนย์นะครับตรงนี้ก็ ตรงนี้อยู่ที่ในการประชุมแล้ว การดำเนินงานของวาระที่สองต่อไป นะครับอันดับแรกเรื่องสถานที่นะครับสถานที่นี้ผมมี แป้นมาโชว์ว่าเราสถานที่จริงตรงนี้ มันมันมีการเปลี่ยนแปลงครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงสถานที่ที่ว่า ทางหมู่บ้านนะครับทางหมู่บ้าน มาจากสถานที่ที่เราเคยจัดตั้งเวทีวงดนตรีไว้นะครับกินพื้นที่ไปทั้งหมดเลยครับทั้งหมดอ่า ซึ่งตอนนี้เมื่อพื้นที่นี้เรามาเข้าประชุมแล้วแล้วก็ได้คุยกันเป็นบางบางส่วนนะครับว่า เราจำเป็นต้องวางเวที แนวเดิมนะครับแนวเดิมแล้วก็อยู่ใน ในส่วนที่เราต้องต้องแก้ไขปัญหาว่าอ่า เมื่อว่าเป็นวางเวทีปั๊บเนี่ยมันจะกินพื้นที่แต่เรายังมีพื้นที่นี้ก็ถือว่าในที่ประชุมตรงนี้คือผ่านนะครับผ่าน อ่า ต่อไปคือ ยืนยันว่าเราได้ติดต่อวงดนตรีเรียบร้อยแล้วนะครับ ยืนยันครับว่าเราติดต่อวงดนตรีเรียบร้อยแล้วคือวงซีนาโพตามที่ทุกคนนะครับคณะทำงาน อ่าตั้งไว้ว่าต้องการวงซีนาโพตอนนี้เราได้วงซีนาโพอ่าแล้วมัดจำเรียบร้อยแล้วโดยประธานคนที่เป็นแก้วนะครับแล้วก็ขอบคุณอ่าเพื่อน และเสื้อคุณกบาทนะครับก็มีสายงานรองประจิมเช่า อ่าที่ให้ความร่วมมือในการตรงนี้ก็คงจะมอบหน้าที่ตรงนี้ให้ประกินเช่าดำเนินการเรื่อง การแสดงนะครับลงเวทีแจ้งที่เสียงตรงนี้ก็ จะได้เรียนเชิญ มาเชิญมา ร่วมงานนะครับส่วนต่อไปนะครับรายละเอียดตัวทั่วไปลึกๆไม่แต่เต็นท์เก้าอี้นะครับตอนนี้ผมก็ขอบคุณทนายประเสริฐวิจิตรฤทธิ์นะครับที่ มอบหมายให้พี่โทกับพี่เคยเขานะครับตรงนี้ไว้วางใจได้ครับ การที่เราจะเป็นกล้องเต็นท์กล้องอาจารย์เดินนะครับ อาจารย์นวลจำนวนนี้ที่ตั้งไว้สมมติหกลังนะครับ การ ที่คุยไว้คือคือ น่าจะโอเคนะครับซึ่งการต่อไป เรื่องป้ายนะครับป้ายไวนิล ตรงนี้ผม ทุกปีเราจะให้น้องพนุวัฒน์ดำเนินการนะครับทีวีนี้ผมก็เข้าทำเองแบบว่าเราโยงเทปตรงนี้การทำงานนะจะสะดวกว่าน้องว่าน้องก็ทำงานอยู่ในช่วงตรงนู้น ซึ่งอันนี้ผมก็อนุญาตมาดำเนินการตรงนี้เรื่องต่อไปไวนิลนะครับ เรื่องไหว้ทวดนะครับเรื่องสั้นเรื่องยาวทีนะครับตรงนี้การบอกไม่ให้นารุ่นดำเนินการต่อ นะครับ ส่วนตาส่งนะครับการให้น้องดิสรานะครับ เรียนข้าประธานนะครับดำเนินการต่อ เรื่องอปพรนะครับการมองมาใน พี เอสนะครับดำเนินการต่อตรงนี้นะครับผมการดำเนินการต่อนี่ครับทุกปีนะครับ ไม่ว่า ทุกคนที่เอ่ยชื่อมาเนี่ย ดำเนินการต่อในปีแรกจากปีสองห้าเจ็ดจนปัจจุบันนะครับ เรื่องรำรำโชว์นะครับเด็กรำโชว์ไม่ว่ารำโชว์นะครับการพี่อ้อมนะครับพี่อ้นนะครับ เรื่องบันทึกภาพวิดีโอนะครับตรงนี้ก็ให้ น้องวิทย์นะครับดำเนินดำเนินงานต่อนะครับ ส่วนอ่า ต่อไปที่ผมบอกว่ามีปีนี้มีพวงมาลัยเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นเป็นอะไรที่อ่าดูดีนะครับอ่าผู้สูงอายุเดินผ่านมาเรามีการมอบพวงมาลัยคือ คือถ้าถ้าว่าลูกหลานเป็นแฟนพวงมาลัยให้ผู้สูงอายุดูมันก็คัดคัดเกินอยู่ว่าเอาพวงมาลัยไปส่งพ่อแต่เป็นเรื่องที่ดีนะครับเหมือนการต้อนรับอ่าเมื่อผู้ สูงอายุพระเข้ามาในงานเราก็ต้องต้อนรับโดยการมอบพวงมาลัยให้ตรงนี้เป็น เป็นเป็นหน้าที่ของงานของสลากนะครับผม และรายละเอียดอื่นๆนะครับที่ที่สำคัญ เรื่องเรื่องอ่าเรื่องภาพนิ่งครับเรื่องการตัดต่อลง ยูทูบ วิดีโอเนี่ยเพื่ออ่าโปรโมทงานเลยครับและโปรโมทงานเพื่อให้ทุกคนได้รับทราบว่ากิจกรรมของเรานะครับประเพณีของเราจะดำเนินงาน ต่อทุกๆปีนะครับการได้มอบหมายให้อ่าร้านร้านบูนะครับดำเนินการเรื่องทำ YouTube นะครับลง YouTube ทำคลิปนะเมื่อจากวันนี้เรามาประชุมกันนะครับก็เป็นเรื่องนี้เป็นมาที่ดีที่เราได้มีการใต้ใต้ถอดใต้ทำนะครับ เป็นคลิปหนึ่ง นะโดยโดยผมในฐานะที่ว่าดำเนินการ มาตลอดทุกปีนะทีนี้ เอาเรื่องต่อไปเรื่องการ การลักๆเร็วมันก็มีอยู่ประมาณประมาณนี้นะครับก็ไม่มีไม่มีอะไรมากแต่ช่วงช่วงรายละเอียดที่ต้องเอามา เรียกว่าเอาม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 าจัดแจงใจว่าแต่ละคนแต่ละทีมันยางอ่ะประธานต้องดำเนินงานเรื่องอะไรเป็นหลักครับตรงนี้ก็จะคุยกันอีกทีหนึ่งแต่วันนี้มาชี้แจงว่าให้ทุกคนได้ทราบว่าสงกรานต์การะเกดบ้านเรา ยังดำเนินการเหมือนเดิม นะครับดำเนินการเหมือนเดิมและการดำเนินการว่าตอนนี้พวกมาน่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราตอนนี้เราได้อ่าถ้าที่เราตกลงกันประมาณนี้อ่ามีโต๊ะมีเต็นท์มีเก้าอี้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบอ่ามีวงดนตรีที่ทุกคนนี่คือไอ้การวงดนตรีเนี่ยความจริงอ่ะมันเป็นการอ่าเรื่องเรื่องในแต่แต่มันเป็นการ โดยใจในการพบปะสั้นๆแต่เป็นตรงตรงนี้นะครับการเรื่องพระตรงนี้มันเป็น เป็นเป็นประเพณีที่เราต้องอ่ามีการ เรื่องพระพุทธมนต์นั่นมนต์ให้ผู้สูงอายุให้ลูกหลานคือเรียกว่ามาขอขมากันประมาณนั้นนะครับ การดูรายละเอียด ลึกๆเดี๋ยวคอยชี้แจงอีกทีสำหรับ รายละเอียดต่อไปเดี๋ยวจะให้แต่ละอ่า หน้าที่อย่างทนายประเสริฐอย่างประธานพรเทพนะครับอย่างลุงพรวัฒน์นะครับพิธีกรภาคสนามทุกปีแล้วก็เพื่อน เพื่อนเติร์ดกงกบาทแล้วก็ด้านหมูนะครับเดี๋ยวจะได้ ทุกคนที่ที่เนี่ยที่พูดมาแล้วว่ามีน้ำมีมีหน้าที่มีตำแหน่งมีความรับผิดชอบแต่ต้องดำเนินการต่อนะครับส่วน สำคัญจริงๆคือผู้ให้การสนับสนุนและสปอนเซอร์นะครับตรงนี้พวกผมไม่สามารถที่จะ ลืมได้หรือไม่สามารถที่จะ บอกว่าขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกๆปีที่ผ่านมาสำหรับปีนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับอย่างเหมือนเดิมเนี่ยถ้าถ้าให้ช่วยอ่ะ ให้มาว่าเดิมนะครับขอให้หลักสามัคคีกันนะครับให้เข้ามาช่วยกันในด้านตรงนี้เพราะว่าเป็นประเพณีเราจริงเป็นหมู่บ้านเราจริงๆนะครับ ความความสวยงามของที่ ลูกหลานทุกคนได้มาพรมน้ำพรมตากัน นะครับเราอย่าไปคิดในเรื่อง ปัญหาจากทางบ้านนะครับข้อให้เดียวว่าวันสงกรานต์ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามต้องไปพร้อมกันดีสงกรานต์การะเกดบ้านเราขอบคุณมากครับ